โครงการบ้านมั่นคงชนบท ตอนนี้ บ้านที่เข้าโครงการซ่อมแซมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งอุทยานแห่งชาติทับลาน จะมีทั้งหมด2หลังคาเรือนนะครับ แล้วก็จะเป็นป่าสงวนทั้งหมด10หลังคาเรือน แล้วก็จะเป็นในส่วนของเขาใหญ่2หลังคาเรือนนะครับ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของฝั่งอุทยานแห่งชาติทับลานก็ได้ดำเนินงานโครงการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับ ไปแล้ว2หลังคาเรือน โครงการก็ทำเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ในระหว่างนี้ก็จะรอในส่วนของทางป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งกำลังยื่นหนังสือเพื่อขออนุญาตใช้พื้นที่ในการดำเนินงานโครงการทั้งหมด 54 หลัง 4 หมู่บ้านนะครับ แต่ของหมู่ 9 เองนี่คือ 10 หลังคาเรือน ที่รองวดต่อไปกำลังดำเนินงานอยู่ครับ
เขาให้ค่าซ่อมแซมหลังละเท่าไหร่คะ
ครับงบประมาณซ่อมแซมนะครับ
เพียงพอไหม
ก็หลังคาเรือนละ 40,000 บาทครับผมครับ
แล้วเกณฑ์ในการที่จะพิจารณา สำหรับชาวบ้านที่จะได้รับการช่วยเหลือในโครงการนี้ค่ะผู้ใหญ่ใช้มาตรฐานยังไงในการคัดเลือก
ครับ ครับเริ่มต้นเลยคือคนที่เข้าร่วมโครงการจะต้องสมัครเป็นสมาชิกเงินออม คือจะต้องมีเงินออมทุกคนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วก็เราก็จะดูสมาชิกครัวเรือนแต่ละครัวเรือนว่าบ้านหลังไหนที่สมควรได้รับโครงการเป็นบ้านผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้นะครับ แล้วก็ขาดทุนทรัพย์ในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย เราก็จะคัดจากเกณฑ์พวกนี้ครับ
โครงการเราเนี่ย เน้นซ่อมแซมบ้านอย่างเดียวนะคะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ในการช่วยเหลือชาวบ้าน
ก็นอกเหนือจากโครงการบ้านซ่อมแซมนะครับของเราก็จะมีในส่วนของโครงการคืองบสาธาเข้ามาร่วมด้วย นอกเหนือจากงบทาง กายภาพคือเรื่องของ การซ่อมแซมบ้านนะครับ ก็จะเป็นงบสาธาก็คือในส่วนของการส่งเสริม เช่นที่หมู่ที่9นะครับ ก็จะทำไปก็คือโครงการลานค้าชุมชนนะครับ เพื่อทำไว้ให้กับคนในชุมชนได้นำผลผลิตมาค้าขายในส่วนของลานค้าชุมชนนะครับ แล้วก็จะมีการทำแพลอยน้ำนะครับ ซึ่งจะใช้ประโยชน์ในส่วนของประเพณีลอยกระทง ใช้ในเรื่องของการกำจัดวัชพืชในสระน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ แล้วก็จะมีโครงการปลูกทองอุไรสองฝั่งทางเพื่อเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับ
อันนี้คือโครงการของพอชในปี
ของพอชครับผม
66นี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
นั่นแสดงว่านอกจากการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยแล้วยังการมีเน้นเรื่องคุณภาพชีวิต
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
และในส่วนของหมู่เก้าเนี่ยมีอะไรที่เป็นจุดเด่นนะคะ
ในส่วนของหมอก็ที่มีจุดเด่นในด้านอาชีพใช่ไหมครับในด้านอาชีพตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของไม้ผลก็คือทุเรียนนะครับ ในอดีตการที่ผ่านมาในชุมชนของเราก็จะทำการปลูกพืชสมุนไพร ซึ่งถือว่าเป็นระดับต้นๆของจังหวัดปราจีนนะครับ คือขมิ้นชันนะครับ แต่พอมาระยะหลังนะครับขมิ้นชันก็ถือว่าทำการปลูกได้ยากมาก ซึ่งประสบปัญหาเรื่องโรค ของทุเรียนโรคของไอ้พืชสมุนไพรนะครับ คือโรคพวกรากเน่าโคนเน่าทำให้ประสบปัญหาในการปลูกก็คือปลูกแล้วไม่ได้ผลผลิต นะครับ ชาวบ้านเองก็เริ่มหันมา พูดคุยกันว่าชุมชนของเราจะทำมาหากินอะไรกันต่อไป ซึ่งก็เลยเล็งเห็นว่าทุเรียนน่าจะเป็นไม้ผลที่เหมาะกับพื้นที่ของเรา ซึ่งในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยาน ก็ได้ลงมาส่งเสริมในโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นจุดประกายเป็นการจุดประกายให้คนในชุมชนได้เริ่มต้นปลูกกันจริงจัง ก็เกิดจากในส่วนของโครงการตัวนี้แหละเข้ามาครับผม ซึ่งเป็นการคล้ายๆกับว่าคนอยู่กับป่า ป่าอยู่ได้คนอยู่ได้ ก็เป็นโครงการสนับสนุนมา 5 ปี ซึ่งในส่วนของทางป่าไม้อุทยานเนี่ยก็ได้นำกล้าไม้ก็คือทุเรียนมาแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนได้ไปปลูก แล้วก็ส่งเสริมมาต่อเนื่อง 5 ปี แล้วก็คนในชุมชนก็ได้ทำการปลูกมาต่างคนต่างก็ซื้อมาปลูกเอง ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในส่วนหนึ่งของชุมชนของเราครับ
เรียกว่าทุเรียนบ้านแสนสุขเนี่ยกำลังดังในเขตปราจีนบุรี
ใช่ครับ ก็ถือว่าดังไหมก็พอสมควรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ของเราก็การันตีในส่วนของรสชาตินะครับ ซึ่งจุดเด่นของทุเรียนแสนสุขของเราก็คือ หวานมันไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้า ซึ่งทำให้อำเภอนาดีของเราตำบลบุพราหมณ์ของเรามีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุมชนของเราก็ยังมีโลโก้นะครับ มี QR code ประจำหมู่บ้านประจำสวนแต่ละท่านด้วยครับ
เอ๊ะอย่างนี้ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของหมู่บ้านมีรายได้ดีไหมคะพี่
ก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจหลักของชุมชนก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าปลูกกันแทบทุกหลังคาเรือนนะครับ ตอนนี้ถามว่ารายได้ดีไหมในแต่ละปีถ้าผลผลิตดีรายได้ก็จะสูง แต่ถ้าปีไหนประสบปัญหาภัยแล้ง หรือว่าอุทกภัย หรือว่าภัยพิบัติก็จะเกิดความเสียหายให้กับชุมชนได้รายได้ก็จะลดตามไปด้วยครับ
อันนี้เรียกว่าล้งมารับถึงที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับในปีนี้นะครับในปีนี้ระยะที่ผ่านมาเมื่อมิถุนาที่ผ่านมาก็จะมีในส่วนของล้งไม่ว่าจะเป็นล้งของจันทบุรีระยองใต้แม้กระทั่งพ่อค้าที่เคยมารับซื้อประจำก็จะเข้ามาในชุมชนเพื่อมาซื้อทุเรียนของเราไปครับ
อันนี้เปิดให้ไปเป็นพื้นที่เกษตรท่องเที่ยวไหมคะ
ตอนนี้โครงการเรากำลังจัดทำอยู่ครับก็คือจะเปิดโครงการเส้นทางท่องเที่ยวปั่นจักรยานเพื่อชมสวนเชิงนิเวศครับผมครับ